อ่าไปฟ้าโปรดเอาอะไรให้หมามี
อุ๊ย อะไรอ่ะ ไม่รู้หรอก
หมามีไม่รู้หรอ
ตื่นเต้น
ก
อะไรคะ
เอาอะไรให้หมามีคะ
โอ้โห มีการ์ดด้วย
อ้าวคุณให้หมามีแกะเอง
อย่ามายืนมาข้างๆหมามีดีกว่า เรามาอยู่ดูด้วยกันสิคะ ว้าว A Mother Day wish you for mom โอ้โห I love you หมามีฟ้าโปรด นี่คืออะไรคะ หมวกเหรอคะ
จ้ากำ
อ๋อ หมวก
อืม
หมวกแล้วก็ลายเซ็นด้วยใช่ไหมคะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
นี่มามี มีอีกเหรอเซอร์ไพรส์จังเลยอ่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ ไหนคะ ไหนดอกไม้น้อง อยู่ไหนคะที่เตรียมให้มามี
โอ้โห
มามีเลี้ยงดีๆนะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยดอกมะลิด้วย
ทำไมคะ แล้วบอกให้มามีทำไมคะ
หอม
ให้มามีเลี้ยงดีๆ
เหรอคะ
แล้วเวลา
อะไร
เวลามามีเห็นมามีคิดถึงหน
โอู้
อืม
ขอบคุณนะคะในหอมหน่อยขอหอมหน่อย
ไหน รักมามีไหมคะ ไหนทูจ้ามามียังทำไงคะทูจ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวยสวย โอ้โหโอ้โหไหลเลย
ทำยังไงคะ ไหนทูจ้าค่ะ
โอ้โห ปัดมาสคาร่าด้วยขอบคุณค่ะ
อืม อ่าหอมแก้มค่ะกอดคอหอมแก้ม
หอม ขอบคุณค่ะ โอ้โห สวยที่สุดเลยมาขอกอดเลย ขอกอดน้องแน่นๆเลยอ้าว
สุขสันต์วันแม่ค่ะใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ รักน้องจังเลย ขอบคุณนะคะ
ตาแม่แล้ว.